เมื่อวานนี้มีการส่งของเป็นพัสดุ ภัณฑ์นะครับส่งออกจากทางสุวรรณภูมิปลายทางที่ฮ่องกง ส่งออกทางเครื่องบิน นะครับ ส่งออกผ่านคาโก้นะครับไป ฮ่องกงนะครับ โดยลักษณะเป็นเครื่องแต่งกายนะครับเสื้อเสื้อเสื้อชาวเขา นะครับก็ โดยได้ตรวจพบนะครับทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบ ว่าซุกซ่อนยาเสพติด ประเภทเฮโรอีน นะครับรวมน้ำหนักเนี่ย สี่จุดสาม กิโลกรัมนะครับซึ่งเป็นปริมาณที่ ค่อนข้างสูงสำหรับการจัดส่งผ่านทางเครื่องบินผ่านทางคาโก้นะครับใน รอบหลายเดือนที่ผ่านมานะครับครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นยอดที่ค่อนข้างสูง มูลค่าประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดล้านบาทเศษนะครับ ทางแล้วทาง ถ้าไปถึงฮ่องกงเนี่ยก็จะต้องคูณมูลค่าไปสิบห้าเท่านะครับ ดังนี้เนี่ยเราได้มีการตรวจพิสูจน์นะครับเบื้องต้นเนี่ยทางกายภาพทางเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้ความเชี่ยวชาญและทักษะในการตรวจพิสูจน์ หลังนั้นก็จึง